สีอะไรนะ
สีม่วงค่ะ
สีมืดมืดสีแดงนี่เห็นชัดอยู่เลยอ่ะดูดิ
โอ้สีแดงเห็นชัดเลย
YimYam TV สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำการทดลอง ลูกเจี๊ยบที่อยู่ในไข่หายใจได้อย่างไร หนูยิ้มหนูแย้มรู้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้
หนูยิ้มหนูแย้มตอนที่อยู่ในท้องแม่ปุ๋ยอ่ะเป็นเบบีอยู่ในท้องนะคะ สายสะดือก็จะลำเลียงอาหารเข้าไปให้ สายรกก็จะลำเลียงอากาศให้ยิ้มแย้มได้หายใจค่ะ
ใส่ลกคืออะไร
จะมีสายรกกับสายสะดือ แล้วก็ส่วนลูกเจี๊ยบนะคะ อาหารได้จากไข่แดง เด็กๆรู้จักหรือเปล่ามันมีไข่ขาวกับไข่แดงใช่ไหมคะ ในไข่อะค่ะ ในไข่ไก่
ไข่ขาวก็คือจุดที่มันจะเป็นตัวแม่ปุ๋ยคะ
ใช่
แล้วถ้าแม่ปุ๋ยบอกว่าไข่นี้มันไม่มีลูกเจี๊ยบแล้วทำไมแม่ปุ๋ยเอามาทดลองนี้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะแม่ปุ๋ยจะจำลองให้ดูว่าลูกเจี๊ยบเมื่ออยู่ในไข่หายใจได้อย่างไร โดยการทดลองนี้เลยค่ะ
โอ้
แม่ปุ๋ยมีอุปกรณ์คือน้ำเปล่า
ทดลอง
มีสีผสมอาหารสีต่างๆ มีแก้ว และที่สำคัญขาดไม่ได้คือมีไข่ไก่นะคะ ง่วงนอนแล้ว มาเริ่มกันทดลองเลยนะคะอุ้ยลืมไป มีน้ำยาล้างจานอีกค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มไปหยิบน้ำยาล้างจานมาเร็ว ลืมเลย หยิบมาทั้งอันเลยนะ
โอเคตอนที่การ ตอกไข่ดูอ่ะมันเป็นเหมือนไข่แฝดติดกันสองฟองแล้วก็มีไข่อยู่โดดๆอีกหนึ่งฟองแบบตอกไข่หนึ่งครั้งได้สามฟอง
เป็นสามฟองเลยเหรอแฝดสามเลยเหรอคะ
แฝดสามเลย ตอนนั้นเราทำได้แฝดสองนะคะ
triple เลยเหรอคะว้าว
อันดับแรกเราจะเทน้ำลงไปนะคะ
เทน้ำใส่โถแก้ว ก่อน จะทดลองยังไงงงกันนะ โอ้เยอะเลยเหมือนกันนะ
ก็ใส่ไข่สองฟองเลยเพียงพอหรือเปล่าไม่น่าเพียงพอแน่เลย
ไม่สามเลย
เจี๊ยบมันสีเขียวกับสีแดง
ตอนนี้เลือกสีกันแล้วสีผสมอาหารนะคะ
เขียวกับฟ้า
ต่อไปใส่สีผสมอาหารนะคะ นี่เลย ตรงนี้ค่ะ4ช้อนนะคะ
โอ้สี่ช้อนเลยเหรอ
ขอลองบ้างได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่ะพ่อ ไม่ต้องเต็มค่ะ1อันนี้สีแดงก็จะหมดก่อน2
อาจจะใส่หมดเลยอ่ะ
3
พอดี โอ
โอเค พอดี
โอ้โห
<laughs> อ่ะหนูย้ำใส่เลย
แดงแจ๋เลย
สีแด
ยิ้มอยากคนเองแค่นี้เหรอคะ
ง โอเค โอเคค่ะมานี่แม่ปุ๋ยใส่ให้เพิ่มหนูยิ้มจะได้คนเอง
ใส่อีกใส่เพิ่มอีก
ใช้ช้อนไหนก็ได้ช้อนไหนก็ได้ค่ะแม่ปุ๋ยใส่ให้นะหนูยิ้มคนเลยนะ
ใส่อีกใส่เยอะขนาดนี้
โอเค
ประมาณนี้เหรอคะ
ค่ะ3ปึ๊บเลย โอเค
โอ้อันนี้ยิ้มสีม่วง
4
โอ้
อย่างนี้นะคะ
ยังชอบดูสีมันเต้นระบ
งงเนาะทำไมต้องใส่สีด้วย
ใช่ค่ะ การที่เราใส่สีจะทำให้เห็นชัดเจนค่ะ ตอน
เหรอ
เราต้องทิ้งไว้3วัน เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ
3 วันเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
นี่สีอะไรเนี่ยมืดมืด
หนูแย้มใส่เลยหนูแย้มค่ะ
สีอะไรนะ
สีม่วงค่ะ
สีมืดมืด
สอง
เฮ้ยทำไมมืดตื้อเลย
ก็เดี๋ยวผมบอกนี้ไหนบอกว่าไม่เหรอ
แย้มใส่เลยค่ะแย้มทำนี้ค่ะ ครบยังคะหนูยิ้มพอแล้วค่ะ
หนึ่ง
แล้วคน
โอเค
สอง
เบาๆค่ะโอเคค่ะ
โหมืดมาก
เอาคนค่ะคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำยาล้างจาน
เฮ้ยไก่ของ
เออ
เธอสว่างสุดก็ไม่
ใส่น้ำยาล้างจานด้วย
ใส่น้ำยาล้างจานรู้ไหมว่าทำไมต้องใส่น้ำยาล้างจาน
ให้มันกัดเปลือกของไข่หรือเปล่า
หนูยิ้มแย้มทำไมรู้
เพราะว่าอะไรเอ่ย
มันจะกัดเปลือกไข่
รู้ยังไง
ในเปลือกไข่จะมีเยื่อบางๆหุ้มไข่อยู่ตรงนั้นอ่ะจะมีส่วนผสมของไขมันอยู่ด้วยปกติน้ำยาล้างจานเราเอาล้างจานเพื่อล้างคราบไขมันที่ติดอยู่ในจาน
อือฮะ
มันก็จะทำให้การทดลองของเราเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ช้อนคะ
4 ช้อนเหมือนกันค่ะ
ตัก
แม่ปุ๋ยกดให้นะคะ
นะแม่ปุ๋ยเป็นคนกดให้
โอเค
ใส่
1
อย่างละ4นะครับอ่ะ
ใส่น้ำยาล้างจานเสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำยาล้างจานมันละลายนะคะ
อ่า
แต่อย่าคนแรงนะเดี๋ยวมันจะเกิดแบบฟองเยอะเกินนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
แล้ว
อันดับต่อไปนะคะเราก็จะหยิบไข่ใส่ลงไป2ใบเลือกไข่ เล็กกับไข่ใหญ่นะคะ
ไข่เล็กเล็ก
ไข่เล็ก
อ่า
เล็กกว่าปกติ
ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ
อ่าหนูยิ้มค่อยๆวาง
ไข่ใหญ่
แล้วก็ไหลลงไป
ค่อยๆไหลลงไป
ขออยากลอง
เดี๋ยวมันแตก
โอ้โห
ด้วยนะ
หนูแย้มใบใหญ่มาก
เอาไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ใบใหญ่
เช็คก่อนว่ามันแตกไหม
โอ้โหเดี๋ยวจะเอาไข่ใบใหญ่
ค่ะ
ไม่แต
โอ้โห
ก
ระวังนะ
แล้วไงต่อ
สองอันนะ
เราหาวิธีทำยังไงดี
มันจะลงไปช้าๆ
โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บเกือบแตกเลย
ไข่ใบใหญ่กับใบเล็กค่ะหนึ่งสีจะมีอยู่2ใบก็คือใบใหญ่กับใบเล็ก
หนูยิ้มเอาใบใหญ่หนึ่งลูก
หนูแย้มสีฟ้าได้แล้วนะ
ระวังนะมันจะตกแตกนะดันไว้
อย่าเบาๆเบาๆเอาลงไป
ดันติดแก้วไว้
ลงแล้วก็ปล่อยนะมันจะ
โอ้มันก็ตกตกตกข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวมันแตกนะเดี๋ยว
ต้องเบาๆเฉยๆค่ะเพราะมันจะไหลลงไปช้า
โอเคยิ้ม
หนูยิ้มใส่สีม่วงด้วยค่ะ
ไข่ใบ
ใบเล็ก
เฮ้ยอันนี้แบบจุ่มๆเลย
น้ำ
แต่ดีเลยที่แม่ปุ๋ยน้ำพอดี
จะสูงขึ้นค่ะเพราะว่ามีไข่ไปแทนไงคะ
โอ้โหสีม่วงนี่มองไม่เห็นเลยแต่ถ้ามันออกมามันน่าจะสวยนะ
อีกลูกนึงอีกลูกนึงค่ะอีกลูกนึง
ใบเอ้ยนี่ไงอันนี้มันขิดค่ะ
ใบใหญ่บิ๊กเบิ้ม
จับดีๆนะ
โอ้ยไม่รู้ว่าไข่มันอยู่ไหนอะ
<laughs>
ไข่
เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็ไปจัด balance กันเอง
นั่นเอง ใช่ค่ะ
เอาโห
ไข่ใหญ่มันจะตกเองช้ามากปล่อยมันเลย
อ่ะ
เห็นหรืออ้าว
นี่ตอนนี้นะเราเห็นนะเห็น
เห็นไหมเห็นไหมหนูยิ้มปล่อยเลย
สีฟ้านี่เห็นชัดอยู่ค่ะ
เหรอคะว้า
สีเขียวก็เห็นอยู่นะ
สีเขียวก็เห็นเหรอคะ
ทำไมไข่นี้มันลอยอ่ะ
สีม่วงนี่คือแบบไม่ค่อยเห็นน่ะ
แม่ปุ๋ยทำไมไข่นี้มันลอย
ตัวเองมันจัดไปติดกันหรือเปล่า
ยังไงจมละ
จบแล้ว สีแดงนี่เห็นชัดอยู่เลยดูดิ
โอ้สีแดงเห็นชัดเลย
รอ3 วันนะครับ
ยังไงเราก็จะเห็นข้างในอยู่แล้ว
ผ่านไปแล้ว1วันนะคะ และก็ครบ3วันแล้วนะคะ ไข่ของเราแช่น้ำสีกับน้ำยาล้างจานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักดูกันดีกว่านะคะ
ลืมไปแล้วว่าใส่น้ำยาล้างจาน
ใช่ค่ะ สีฟ้าของใครคะ
ของแย้มค่ะ
ใคร
โอ้นี่ของสีฟ้าค่ะ
เฮ้ย ไข่ฟ้า
เป็นฟ้าเลยอ่ะแล้วแช่น้ำเหรอ
แล้วเทียบกับของจริงเห็นไหมคะเทียบกับอัน
เฮ้ย
แช่น้ำ
นี้คือไข่ปกติ
อันปกติเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแช่น้ำก่อนนะคะ
เออเป็นฟ้าเลย
อันนี้ ใบเล็ก อันนี้ใบใหญ่ค่ะ
โอ้ ใบใหญ่บิ๊กบึ้ม
ใบใหญ่ อันนี้คือไข่ปกตินะคะ นี่คือไข่ที่แช่น้ำสีผสมอาหารค่ะ อ้าว
โอ้โห
ของหนูยิ้ม เอาสีไหนดีคะ
ยิ้มสีแดงค่ะ
สีแดงมาดูสีแดงกันนะคะ
ยิ้มขอลองตักเองได้ไหม
แม่ปุ๋ยตักให้ค่ะ
เอาปุ๋ยตักให้ดิ
อันนี้ลูกใหญ่
โอ้ ลูกใหญ่
ไข่แดง
โอ้โห ไข่สีแดงเลย
นี่
เฮ้ยสีเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเหมือนกัน
เฮ้ย วิธีทำน้ำยาหยุดเลยเยอะ อันนี้ไข่ใบเล็ก
โอ้
ไข่ใบเล็กค่ะ
สีออกมา
เฮ้ยเล็กกว่าปกติ
อ้าวหนูยิ้มหนูแย้มล้างเปลือกไข่
ที่จะมา
ของใครของมันเลยล้างเลย
อ่าฮะ
ล้างเปลือกไข่หมายความว่ายังไง
ล้างเฉยๆล้างเฉยๆนะ
ล้างธรรมดาเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องของหนูแย้มมันมีความแตก
อ้าวของหนูแย้มแตกเพราะว่าตอนนั้นนั่นไง
โยนแรง
โยนแรง
ใส่ป๊อกเลย
เสร็จแล้วเราจะมาก็ไข่มันแตกไงคะหนูแย้มโยนลงไปแรง
เก็บ กลิ่นเหม็น
ไหนคะมันแตกด้วยนะ
เออ
อยากรู้มากเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงอะ เรามาตอกกันดีกว่าไหม
โอเค
โอเคหนูแย้มอยากตอกเองหรือว่าให้แม่ปุ๋ยตอกให้
ให้แม่ปุ๋ยตอกให้แต่
หนูยิ้มแย้มดูนะแม่ปุ๋ยจะตอก
เราจะมาตอกกันแล้วนะคะ
นี่ไข่ใบใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้
เฮ้ย
โอ้ไข่แดงแตกเลย
เฮ้ยทำไมไข่ขาว
ทำไมไข่ขาวเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
พน้ำไง
นี่ดูเปลือกไข่
เฮ้ยเปลือกไข่เป็นสีฟ้าเลยอ่ะ
ดูเปลือกไข่
ก็ไข่มันแตกไงคะ
วางตรงนั้นแหละเอาเปลือกไข่วางตรงนั้นเออ
เดี๋ยวเอาเปลือกไข่นี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ไหมคะ
เอาลูกเล็กค่ะลูกเล็กสีฟ้าอยู่ตรงไหนคะนี่คือของหนูแย้มนะคะเบาๆค่ะเบาๆค่อยๆแค่นี้
โอ้
เอ้ยอันนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
ทำไมมันออกสีฟ้า
เนี่ยดูในนี้นะคะเห็นชัดเจนเลยอันนี้อาจจะสีนะคะผสมอาหารอาจจะเข้าไปเพราะว่าเปลือกมันแตกแต่อันเนี้ยคือไข่ที่สมบูรณ์
คน
และดูตามเปลือกเห็นไหมคะจะมีแบบ เห็นภาพเห็นไหมคะ
ทำไมมันมีฟองน้ำยาล้างจานนะคะ
มีแบบจุดๆเห็นไหมคะ
อ่าฮะ มันเป็นยังไงอ่ะ
แล้วก็ไข่ขาวก็เปลี่ยนสีด้วยนะ
อ่า
ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่าแม่ปุ๋ยว่าที่เห็นชัดน่าจะเป็นสีของหนูยิ้มด้วยนะ
ไข่ขาวก็เปลี่ยนสี อันนี้เห็นชัดค่ะไข่ขาว
โอเค
ไข่ขาวเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเป็นสีฟ้าฟ้าอมฟ้า
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะลองเทียบให้ดูนี่คือไข่ปกตินะคะ
ดูไข่ปกติน่าจะเป็นยังไง
ว้าว นี่ไข่ปกติค่ะ
อันนี้มันออกขาวๆฟ้าๆอันนี้มันออก
เหลืองๆอันนี้ออกก่อนเนาะ
อันนี้สดมากนะ
อันนี้คือแม่ปุ๋ยเอานี้ออกก่อนนะ
อันนี้สดมากดูดิ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะดูสดไม่สดคือต้องดูตรงไหนคะแม่
ตรงดูตรงที่วุ้นไข่ขาวมันต้องเป็นวุ้นๆเป็นก้อนๆนะคะ แสดงว่าสด ถ้าไม่สดมันจะเป็นน้ำน้ำไม่มีวุ้นเลยใช่
อย่างเดียวเลยอ๋อ
อันนี้ไง
ค่ะ เทียบดูเทียบดูเทียบดู
อืม
หนูยิ้มไข่สีแดง
ขอตอกไข่ใหญ่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไข่แฝดนั่นน่ะ
เราดูนะสีแดงนะ ของอันนี้คือสีแดงนะจับไปดิจิ้มลงไปเยอะๆค่ะจิ้ม
ไม่ตอกให้ได้ไหม กลัวไข่แดงแตก
แกะเลยเหรอคะ
โอ
ว้า
อันนี้มันแต
้
ว
ก
เป็นไข่แฝดจริงและก็มีความอมแดง
แตกหนึ่ง แล้วก็แตก
สีแดงหนูยิ้มตอกเลยค่ะ หนูยิ้มตอกเลยตอกใส่ในนี้เลยค่ะ
ดูเนี่ย
แล้วไข่พวกนี้เรากินได้ไหม
กินไม่ได้แล้วค่ะ เพราะอะไรเอ่ย
น้ำยาล้างจาน
ใช่ค่ะ
เพราะเราใส่น้ำยาล้างจานไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ อันนี้เป็นยังไง
หู
ไม่มีสี
อ๋อ อันนี้ยังไม่มันไม่ค่อยมีสี
ใบเล็กจิ๋วอ่ะทำไมใบเล็ก
ใบเล็กจิ๋วยังไม่มีสี
เนาะสีคล้ายๆอันนี้นะ
แต่ใบใหญ่เห็นชัดเจนเลย
เออ
โอเค
ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะคะ
ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ แม่ปุ๋ยจำลองให้เห็นว่าสีอ่ะมันสามารถเข้าไปอยู่ในไข่ ทั้งที่ไข่ยังเป็นลูกไม่มีรอยบุไม่มีรอยแตกอะไรเลย
อ๋อมันหายใจแล้วมันก็เอาน้ำสีเข้าไปด้วย
เพราะว่าตรงเปลือกไข่มีรูพุนอยู่
ทำไมอะคะ
อากาศก็ซึมผ่านเข้าไปได้ เพื่อให้ลูกเจี๊ยบที่อยู่ในไข่อะค่ะ
หายใจได้
มันหายใจได้แล้วก็เติบโต จนเจาะเปลือกไข่ออกมานั่นเอง
ฉะนั้นไข่ หายใจได้จริงๆด้วยมีรูเล็กๆ
ใช่ค่ะ
เข้าไปข้างใน
นี่ไงคะ เห็นได้จากตรงเนี้ย ลูกเนี้ยคือมันไม่ได้แตกอะไรแต่สีมันอยู่ข้างใน
อ๋อ เออ
แสดงว่าสีน้ำยาล้างจานมันซึมผ่านที่หนูแย้มบอกว่าอุ้ยทำไมมีน้ำยาล้างจานอยู่ข้างในไข่ ตรงเปลือกไข่มันจะมีแบบเป็นเยื่อๆตรงเนี้ยค่ะ เพราะที่เยื่อๆน่ะมัน
เอาน้ำยาล้างจานมากัด
มีส่วนผสมมันมีน้ำมันอยู่ด้วย สีมันก็จะซึมผ่านเข้าไปข้างในไม่ได้
อ๋อเพราะมันจะกรองเอาแต่อากาศเหรอคะ
ใช่ค่ะ น้ำยาล้างจานจะไปเหมือนว่าไปล้างซึมเข้าไม่
กัด
ชะล้างน้ำมันออก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูสีอีกสองสีกันนะคะ
โอเค
แย้มาไปจะเป็นสีเขียวกับสีม่วงเหรอคะ
โอ
เว้ยเว้ยตัก้สีลงมาด้วยเหรอคะ
เอออย่าให้แตกนะ
ค่ะ
อันนี้สีม่วง
อย่าให้แตกนะโอ้โหนี่ลูกใบใหญ่มากเลยอะ
ดูดิ
เอ้ยสีม่วงของยิ้มเห็นชัด
โอ
โอ้ดูสิ้สีแตกต่างกันมากเลย
อืม
กลัวตกก็หยิบเลย
เออกูตกหยิบดีกว่าล้าง
<laughs>
มันมีความลื่นๆของน้ำยาล้างจาน
ใช่ค่ะเพราะน้ำยาล้างจานเราใส่ลงไปไง
แต่ยังก็ยังไม่เข้าใจว่าน้ำยาล้างจานมาช่วยกัดเปลือกไข่เพื่อล้างน้ำมันออกแล้วถ้าล้างน้ำมันออกมันจะทำให้แผ่นตรงนั้นมันแตกเหรอคะ
แม่ปุ๋ยอันนี้แม่ปุ๋ยไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะเท่าที่ศึกษามาต้องใส่น้ำยาล้างจานด้วยไม่งั้นคือมันก็จะเหมือนซึมผ่านตรงน้ำมันไม่ได้
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะบอกแย้มตอนกลางคืนได้ไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลนะคะบางอย่างนะคะแม่ปุ๋ยก็อาจจะตอบผิดบ้างถูกบ้างนะคะแม่ปุ๋ยก็พยายามจะศึกษา
โอเค อืม
มาให้พยายามอธิบายให้หนูยิ้มหนูแย้มเข้าใจในภาษาของเด็กมากที่สุดนะคะ
โอเคอ่ะหนูแย้ม
ของแย้มสีอะไรเอ่ย
สีอะไรเนี่ย
โอ้อันนี้สีเขียวสีเขียวเห็นไม่ค่อยชั
สีเขียว เออแต่มันมีความอมเขียวอยู่นะ
ด มีความเขียวอยู่เหรอคะ
เออดูในกล้องเห็นอยู่
มีความเขียวจริง
โอ้
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเข้มกว่า
วางเลยค่ะ ว้าวเข้มกว่า
ไข่สดไข่ ไม่สดไข่
เขียวๆนี่คือตรงนี้นะตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไงอันนี้คือไข่ปกติ
นี่ปกติ เหลืองๆอันนี้
เขียวเลย
เขียวๆนี่เนี่ยขอบข้าง
เขียว
พอฟ้า
นะมีอมเขียวนิดๆเนี่ยนะ
หนูยิ้มสีอะไรคะ
โอ้สีม่วงน่าจะเห็นชัดนะเพราะว่า
สีม่วง วิลุ้นค่ะลุ้น
สีม่วงนี่ต้องเห็นชัดนะเพราะว่านะ โอ้โอ้
ไม่ค่อยไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยไว้ตรงนี้เลย
ไม่เห็นเลยอ่ะปกติเลยอ่ะอุ้ยแต่เปลือก
โอ้นี่เปลือกนี่ไงเห็นจุดๆไหมคะพ่อบอม
แม่ปุ๋ยตอก
จุดๆไหม
เนี่ยขอดูดิแม่
ไข่เลย
เห็นจุดๆไหม
ปุ๋ย เออมีจุดๆนะ
จุดๆนั่นนะคะ
เห็นจุด
นี่เนี่ยแม่เห็นชัดมาก
โอ้หนูยิ้มเดี๋ยวหนูยิ้มเขาตอกก่อนหนูยิ้มตอกเลยค่ะ
โห
เฮ้ยนี่มีสีม่วงๆนะคะ
ฟองใหญ่ โอ้
ว้าว
ไหนดูเปลือกสิ
โอ้ยนี่เห็นชัด
ว้
เละสเปะโปะ
เลย
าว
เห็นชัดเลยค่ะ
เปิด เฮ้ยอันนี้จุดใหญ่มากเลยนะคะ
มันสีมันซึมผ่านเข้ามาก็เหมือนว่าเวลาอากาศค่ะซึม
ตะกี้อะ แย้มตะกี้เพื่อนเผลอแบบ
เข้ามาให้ลูกเจี๊ยบได้หายใจ หนูยิ้มหนูแย้มค่ะที่เรามองไม่เห็นเพราะว่า
ยิ้มตอนแรกเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันเล็กมาก
ใช่มันรูเล็กมาก
ยิ้ม ตอนแรกไข่มันเป็นกลมๆอยู่นะ
รูเล็กมากแต่พอมาดูข้างในปุ๊บ
แล้วพอเธอปล่อยมันลงพื้น
จะเห็นเป็นจุดๆใช่ไหมคะ
มัน
อ่าฮะ
นี่แหละค่ะคือรู
ว้าว
แตกออกเลย
ที่อากาศสามารถลอดผ่านได้เพื่อให้
เนี่ย แต่ว่าขอเล่นเธอตอกไข่แล้ว
ลูกเจี๊ยบที่อยู่ในไข่หายใจได้และเติบโตขึ้นมาเจาะเปลือกไข่ออกกลายออกมาเป็นรูปเจี๊ยบนะคะเห็นชัดมากเลย
น้อยดูนะดูนะ
นี่เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ตรงนี้เห็นไหม
ทำแล้วทำไมเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่มันเป็นจุดใหญ่มากเลย
แสดงว่าเป็นรูเล็กๆแล้วมันใช้เวลานาน3
ใช่ค่ะ
วันมันก็ค่อยซึมออกมา
ซึมเพราะน้ำมันสามารถของเหลวไงมันสามารถแทรกเข้าไปแล้ว
อืม
อะไรรู้ไหมทำไมถึงเราถึงไม่เห็นเพราะมันเป็นอากาศไงเราถึงมองแบบไม่เห็นไง
อืมและที่สำคัญ
มันซึมเข้าไปไง
ถ้าเป็นรูใหญ่เกินไข่มันก็รั่วสิลูก มันต้องเป็นไข่เล็กๆรูเล็กๆถูกไหม
ใช่ค่ะ <laughs> แต่ไข่ที่เราเอามาทดลองนี่นะคะก็ไม่สามารถฟักเป็นตัวได้นะที่เราคุยกันไปแล้วอะค่ะ
อือหือถูกค่ะ
ใช่ไหมคะโอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะขอตัวไปทำความสะอาดพวกไข่พวกนี้ก่อน
ก่อน
กินไข่ไหมคะ
นะคะ กินไม่ได้
แล้วก็เด็กๆอยากคนไหนอยากทดลองลองคุณบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะไม่ใช่ว่าหยิบไข่จากตู้เย็นแล้วมา
มันเธอไข่
แต่นี่เห็นชัดนะอยากให้มองอยากให้ดูเห็นชัดนะคะ
ทำเองคนเดียวเลยนะ นี่รวบรวมเนี่ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยเห็นชัดอยู่นะแม่
เนาะอันนี้ฟ้า
ดูนะดูนะ
แดงเขียว
ถ้าทำได้ มีใครยอม
ม่วง อันนี้ธรรมดาค่ะ
ไข่ปกตินะ
ขอเล่นบ้างเดี๋ยวมัวแล้ว
อันนี้ไข่ปกติ
อันนี้เปลือกม่วงเลย
อันนี้ปกสีม่วง
โอเค
ไข่เปลือกสีม่วงโอเคหนูยิ้มหนูแย้มไม่สนใจแล้วเพราะรู้ไปละงั้นเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้ม
ตอกไข่
เดี๋ยวเราลาคนอื่นไปก่อนเร็วเราลาท่านผู้ชมไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย